การปรับขึ้นค่าไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง คุณกำลังเผชิญปัญหาค่าใช้จ่ายสูง และมองหาวิธีลดต้นทุนอยู่หรือไม่ ใช้งานไฟฟ้าเช่นเดิม แต่สามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากขึ้น พร้อมกับช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นี่คือ หน่วยประหยัดพลังงานยุคใหม่ ecomo ecomo ใช้แร่ธรรมชาติพิเศษ ทัวร์มาลีน ที่มีคุณสมบัติปล่อยประจุไฟฟ้าเพียง 0.06 MA ร่วมกับแร่ธรรมชาติชนิดอื่น ๆ เช่น เฟอร์ไรต์เพื่อสร้างกลไกใหม่ที่ไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์ใด ๆ ในท้องตลาด โดยปกติการส่งผ่านพลังงานระหว่างสายไฟกับอุปกรณ์ไฟฟ้าจะเกิดการสูญเสียพลังงานจำนวนมาก แต่ประจุลบที่ปล่อยออกมาจาก ecomo ช่วยให้การไหลของกระแสไฟฟ้าเป็นไปอย่างราบรื่น สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ 3-15% ผลลัพธ์คือ นอกจากช่วยลดค่าไฟฟ้าแล้ว ยังช่วยลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าโดยตรง ซึ่งเชื่อมโยงไปสู่การลดการปล่อย CO2 ได้ทันที อีกทั้ง เมื่อทำการติดตั้ง ecomo แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีการบำรุงรักษาเพิ่มเติมใด ๆ ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหากับระบบไฟฟ้า หรือหม้อแปลงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ecomo จึงเป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานได้อย่างปลอดภัย มั่นใจได้ พร้อมทั้งให้ประสิทธิภาพสูง ได้รับการติดตั้งแล้วมากกว่า 2,000 เครื่องในประเทศญี่ปุ่น และในประเทศไทย ขณะนี้ก็ได้เริ่มมีการติดตั้ง ecomo แล้วเช่นกัน โดยจำนวนการใช้งานกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถเลือกการติดตั้งแบบทดลองใช้งาน ทั้งในรูปแบบเช่า หรือการเช่าซื้อได้อีกด้วย พร้อมบริการจัดทำรายงานผลการทดสอบใช้งานฟรีตลอด 3 เดือน หน่วยประหยัดพลังงานยุคใหม่ ecomo